เหมือนเสียงกลองเบาๆ ที่เริ่มดังขึ้น บนเส้นทางพรีเมียร์ลีกที่ไม่มีพื้นที่ให้พลาดแม้ก้าวเดียว ชื่อหนึ่งที่ยืนหยัดด้วยพลังดิบ และความเชื่อมั่นไม่เปลี่ยน คือเออร์ลิง ฮาลันด์ดาวยิงที่ไม่ได้มีแค่พละกำลัง แต่มีหัวใจนักสู้ที่นิ่งราวกับเหล็กเย็น และวันนี้เขาส่งสารสำคัญถึงทุกคน สารที่ทั้งนิ่ง คม และเฉียบขาด ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่จำเป็นต้องกลัวใคร ไม่ต้องมองใครนอกจากตัวเอง ใช่ค่ะซิตี้กำลังล่าแต้ม ช่องว่างระหว่างพวกเขากับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเหลือเพียง 2 คะแนน หลังผ่านไป 15 นัด สถานการณ์ที่สร้างแรงกดดันให้หลายทีม แต่ไม่ใช่สำหรับฮาลัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจแบบตรงไปตรงมา ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้มากนัก เราต้องโฟกัสที่ตัวเอง และซิตี้ก็ทำแบบนี้ได้ยอดเยี่ยมมาตลอด 10 ปี ประโยคสั้นๆ แต่เฉียบเหมือนคมมีด เขากำลังบอกว่าซิตี้ไม่จำเป็นต้องสั่นไหวเมื่อเห็นฟอร์มของอาร์เซนอล ไม่ต้องวิตกเมื่อช่องว่างคะแนนใกล้ขึ้น เพราะสิ่งเดียวที่พวกเขาต้องทำคือเล่นแบบซิตี้ ทีมที่สร้างมาตรฐานความสม่ำเสมอสูงที่สุดในอังกฤษตลอดทศวรรษ และมันยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อฮาลันพูดถึงโปรแกรมสุดโหดที่กำลังจะมาถึง ลองดูปฏิทินสิ มันน่าเหลือเชื่อมาก เขาเล่าถึงการต้องลงเล่นทีๆ เกมแล้วเกมเล่าแบบไม่มีเวลาหายใจ แต่แทนที่จะบ่น ฮาลันกลับย้ำสิ่งเดิม สิ่งที่เป็นเหมือนใจความหลักของซิตี้ยุคนี้ นั่นคือรักษาฟอร์มให้ได้ เดินหน้าต่อไปในแต่ละเกม และเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกแมตช์ โดยเกมที่เขาโฟกัสมากที่สุด คือวันอาทิตย์นี้กับคริสตัลพาเลส เกมที่หลายคนมองว่าอาจเป็นอีกจุดเปลี่ยนของเส้นทางลุ้นแชมป์ และทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นภาพเดิมที่เรารู้จักดีเกี่ยวกับแมนซิตี้ ทีมที่ไม่เคยตื่นตระหนก ทีมที่ไม่เคยมองคนอื่นมากเกินไป ทีมที่ชนะเพราะพวกเขาควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด ฮาลันไม่ได้แค่ยิงประตู แต่เขากำลังส่งสัญญาณหนึ่ง สัญญาณที่ทำให้แฟนบอลทั้งลีกต้องรู้สึกได้ว่าซิตี้ยังอยู่และจะไม่หยุด ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาจะล่าแต้มจนแซงอาร์เซนอลได้หรือไม่ เส้นทางนี้ยังอีกยาว แต่ถ้าซิตี้ยังโฟกัสแบบที่ฮาลันพูด ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ